พยากรณ์อากาศภาคอีสานมื้อนี้พร้อมเช็คเรดาร์ตรวจฝนให้ว่ามีฝนอยู่ไสแน่เนาะ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังมีฝนอยู่หลายพื้นที่พี่น้องไปรับชมรับฟังกันเลยสำหรับมื้อนี้จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่เน้นจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำภูอุดรธานีกาฬสินธุ์ขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดและก็ชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์และก็สุรินทร์จ้าอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะถัดมาเฮามาเช็คเรดาร์ตรวจฝนกันเลยเรดาร์ตรวจฝนของภาคอีสานตอนบนตรวจพ้อกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางกลุ่มฝนลดลงปกคลุมพื้นที่อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูโพนพิสัยจังหวัดหนองคายคอนสารแก้งคอจังหวัดชัยภูมิภูเวียงจังหวัดขอนแก่นลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะถัดมามาเช็คในส่วนของศูนย์อุตุนิยมวิทยาอีสานตอนล่างกลุ่มฝนอ่อนอยู่ในเขตอำเภอสมเด็จยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์กันทรวิชัยเมืองจังหวัดมหาสารคามบัวเชษจังหวัดสุรินทร์สังขะจังหวัดสุรินทร์ อำเภอภูสิงห์ขุขันธ์ขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษและกับประเทศกัมพูชากลุ่มฝนหนักอยู่ในเขตอำเภอไผ่บึงจังหวัดศรีสะเกษคลิปนี้กีล่าไปก่อนมียังคอมเมนต์แจ้งข่าวพูดคุยกันได้ไปละจ้ะบ๊ายบาย